กราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มอาชีพสาธารณสุข จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นกระผมขอสดุดีวีรชน ทั้งเก้าท่านที่สูญเสียชีวิต ที่แนวหน้า และขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในช่วงอพยพ หลบภัย ขอให้ทุกท่านได้รับความปลอดภัย จากใจจริงของสมาชิกรัฐสภาของเรานะครับ ท่านประธานครับเรื่องนี้ขอเท้าความนิดหนึ่งว่า ก่อนหน้าที่กรรมาธิการเสียงข้างมาก จะมีการลงมติ ให้มีคณะกรรมาธิการสองชุด คือคณะกรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญ และคณะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็น และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญนั้น มีความเห็นอีกกระแสหนึ่ง ว่า ต้องการให้การร่างรัฐธรรมนูญใช้องค์กรที่เรียกว่า สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ซึ่งเป็นที่รับรู้และ มีบทบาทในการร่างรัฐธรรมนูญ มาตลอด แต่ปรากฏว่า กลไกที่เรียกว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญ โหวตลงมาแล้วแพ้ ในเรื่องของกรรมาธิการสองคณะที่กราบเรียน อย่างไรก็ตามครับภาพจำ ของประชาชนที่พูดถึงสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร โดยเฉพาะเมื่อครั้ง รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งท่านประธาน ในช่วงนั้นก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมเองก็ดำเนินบทบาทในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปรากฏในช่วงนั้นสภาร่างรัฐธรรมนูญได้มีบทบาท ในการ ให้ข่าว และความเคลื่อนไหว ของ การดำเนินการตลอดเวลา โดยมีคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เป็นคนยกร่างขึ้นมา การเคลื่อนไหวของสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรในปีนั้น ก็ได้มีการออกไปต่างจังหวัด มีการไปให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการรับฟังปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองเศรษฐกิจสังคมการศึกษาการสาธารณสุข สิ่งแวดล้อมหรือปัญหาต่างๆ จนเกิดเป็นกระแส รัฐธรรมนูญธงเขียว และผ่านการรับรองจากสมาชิกรัฐสภา ในที่สุด โดยการขานชื่อ ปรากฏเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งในประเทศไทยนี่ผมขอเท้าความนิดหนึ่ง ดังนั้นเมื่อมีกรรมาธิการสองคณะ เป็นกลไกทดแทน สภาร่างรัฐธรรมนูญ ผมจึงเห็นว่า กลไกทั้งสองกรรมาธิการนี้จะต้อง มีความโปร่งใส ในการทำงาน ไม่แพ้สภาร่างรัฐธรรมนูญ ในปี สี่สิบ ที่ผมเคยมีประสบการณ์ นั่นก็คือจะต้องมีการรายงานความเคลื่อนไหว ต่อประชาชนอยู่ตลอด รายงานอย่างไรก็คือกลไกหนึ่งก็คือการถ่ายทอด การประชุม และรายงานให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาเป็นอนุกรรมาธิการหรือเป็นคณะทำงาน ให้ได้มีส่วนร่วมอย่างน้อย การประชุมร่วมของ สองกรรมาธิการนี้ควรจะมีอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อจะติดตาม ความเคลื่อนไหวของข้อคิดเห็นต่างๆ เพราะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็น ก็จะออกไปรับฟังความคิดเห็นมา แล้วก็มาพูดคุยกับคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญในมาตราต่างๆ ทีละเรื่องทีละบท ทีละมาตรา ซึ่งถ้าหากไม่มีการสื่อสารถึงกันอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ รัฐธรรมนูญที่ร่างออกมาก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของประชาชนก็ได้ ดังนั้นภารกิจของ สองกรรมาธิการนี้จึงจะต้องควบคู่กันไป อย่างแนบแน่นตลอดระยะเวลา คำว่าแนบแน่นไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเห็นตามกันเสมอไปนะครับ จะเห็นแตกต่างกันก็ได้ จะขัดแย้งกันก็ได้แต่ขอให้มีความเห็นร่วมกัน ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในท้ายที่สุด ท่านประธานครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าจะต้องรายงานเป็นระยะ เพราะว่า เมื่อกี้นี้ ท่านประธานกรรมาธิการก็ได้ชี้ว่าหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญนี้ จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในสามร้อยหกสิบวัน นับแต่มีการประชุมคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญครั้งแรก นั่นคือประมาณ เกือบหนึ่งปีขาดเพียงห้าวัน แต่ว่าก็ไม่จบสิ้นเท่านั้นนะครับ เพราะการดำเนินการของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหลังจากที่ มีร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว ก็จะต้องยื่นร่างรัฐธรรมนูญนั้น ให้ประธานรัฐสภา เพื่อประธานสภานั้นนำร่างรัฐธรรมนูญมาพิจารณาโดยให้ฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ของสสและสว และกลับคืนไปยังคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญอีก หลังจากนั้นถ้าหากไม่แล้วเสร็จ ก็ยังขอขยายเวลาได้อีก รวมแล้ว เป็นสามสิบวันบวกสามสิบวันและอีกสามสิบวัน เป็นถึงเก้าสิบวันหรือสามเดือน เพราะฉะนั้นกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะแล้วเสร็จ เพื่อดำเนินการนำมาบังคับใช้ต่อไป ก็ต้องใช้เวลาอย่างต่ำหนึ่งปีหรือไม่เกินหนึ่งปีสามเดือนท่านประธานครับ ดังนั้นบทบาทสำคัญที่จะทำให้ รัฐธรรมนูญเป็นที่ต้องการของประชาชนหรือสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนนั่นคือบทบาทของกรรมาธิการสองคณะนี้ คือคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ สามสิบห้าคน และคณะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็น อีกสามสิบห้าคน จะต้องมีการดำเนินการร่วมกันอย่างเป็นระบบ และรายงานต่อประชาชนอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งหลังจากที่มีคณะกรรมาธิการสองคณะแล้วนั้น ก็จะต้องมีการจัดสัดส่วนการทำงาน ผมเองก็ได้ ขอให้ได้มีการจัดลำดับว่าคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญนั้นถือเป็นประธานคณะในการประชุมทั้งสองคณะ ส่วนกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นเป็นรองประธานคณะ ในการประชุมร่วมกัน และโดยใช้ข้อบังคับ ของการประชุมรัฐสภาเป็นการประชุมของทั้งสองคณะในการพิจารณาร่วมกันท่านประธานครับ จุดนี้ผมอยากจะให้ที่ประชุมกรรมาธิการที่ประชุมของรัฐสภาเราพิจารณานะครับว่าเราจะได้มี การรับฟังเรื่องดังกล่าวได้อย่างไรถ้าหากเป็นเรื่องที่ปิดกันอยู่ภายในของสองกรรมาธิการ ผมจึงอยากให้มีการแก้หรือเพิ่มเติมตรงนี้ว่าให้มีการรายงานการประชุม ในการร่างรัฐธรรมนูญทางสื่อสาธารณะเพื่อให้ประชาชนทราบ ความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เรื่องใดที่ไม่สอดคล้องต้องการของประชาชนก็จะได้ถูกปรับ ให้เป็นตามแนวของคณะกรรมาธิการตามแนวของประชาชน มิฉะนั้น ที่เราบอกว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ดีกว่าที่เราแก้ไขของปีหกสิบนั้นก็อาจจะไม่เป็นความจริงดังนั้นผมคิดว่าดีที่สุดก็คือการเปิดกลไกให้มีการตรวจสอบจากสาธารณะเพื่อให้เปิดกลไกในการที่ทำให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นประชาธิปไตยและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดและเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดกว่าทุกฉบับที่ผ่านมาครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบพระคุณครับ